เล่าไปใครจะเชื่อชีวิตคนเราพลิกชะตากรรมด้วยตัวเราเองเท่านั้น เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็เช่นเดียวกันจากเด็กน้อยที่เป็นลูกของโสเภณีเกิด ในที่ไร้ค่าจนถูกนำมาทิ้งลงในกองขยะไม่มีใครต้องการด้วยสติปัญญาบวก mindset ที่ดีของเด็กน้อยผู้นี้ชีวิตของเขาจึงพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือคือจากเด็กที่ถูกทิ้งสู่หมอผู้มีความรู้ความชำนาญและเชี่ยวชาญที่สุดในสมัยพุทธกาล ใช่แล้วเรากำลังหมายถึงหมอชีวกโกมารภัจจ์สุดยอดผู้นำทางการแพทย์ในสมัยพุทธกาลที่เป็นเบอร์หนึ่งของชมพูทวีปเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกลงในพระคัมภีร์ของศาสนาพุทธซึ่งมียาวนานมากกว่า 2,000 ปี ทำให้เราได้รับรู้รับทราบถึงลักษณะทางสังคมความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ของคนในชมพูทวีปเรื่องราวจะเข้มข้นขนาดไหนมาติดตามรับชมรับฟังกันครับ จากใน EP ที่แล้วหลายคนคงได้ติดตามเรื่องของนางสิริมาผู้เป็นหญิงงามเมืองเบอร์หนึ่งสวยหยาดเยิ้มหยดย้อยชนิดที่ว่าใครเห็น ต้องมนต์สะกดต้องตกอยู่ในภวังค์ไม่เว้นแม้กระทั่งพระเจ้าแล้วก็กลับกลายเป็นพลิกชีวิตมาเป็นพระอริยบุคคลได้อย่างน่าบูชาถ้าท่านยังไม่ได้รับชมสามารถค้นหาในช่องนี้ได้เลยในตอนนางสิริมานะครับ แล้วเกี่ยวข้องกับ EP นี้อย่างไร ตอบท่านผู้นี้เป็นลูกผู้ชายของหญิงงามเมืองซึ่งเป็นบุตรคนแรกแน่นอนว่าด้วยอาชีพผู้หญิงขายบริการถ้ามีลูกคงไม่ดีแน่แค่มีลูกไม่เพียงพอยังเป็นลูกผู้ชายอีกแสดงว่าใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยต้องนำไปทิ้งท่านผู้นี้คือหมอชีวกโกมารภัจจ์ส่วนนางสิริมาใน EP ที่แล้วท่านเป็นน้องสาวของหมอชีวกนี่เอง จุดเริ่มต้นของหมอ ในสมัยนั้นมีหญิงงามเมืองชื่อว่าสารวดีแห่งมคท เธอเป็นหญิงงามเมืองที่เป็นเบอร์หนึ่งแห่งนครโสเภณี ว่ากันว่าแต่เดิมนั้นในเมืองนี้ไม่มีโสเภณีเลยนะแต่ด้วยการไปศึกษาดูงาน ในเมืองอื่นเศรษฐกิจของเมืองอื่นมีความครึกครื้นการค้าเป็นไปด้วยดีก็เพราะมีนครโสเภณีเป็นแหล่งดึงดูดเงิน เมื่อได้ไอเดียแบบนี้ก็เลยเกิดนครโสเภณีประจำเมืองนี้ขึ้นและคนที่ได้รับเลือกต้องเก่งและสวยเก่งหมายถึงมีความรอบรู้เรื่องศาสตร์ต่างๆในการ entertain แขกศาสตร์ของเด็กเอ็นเช่นร้องรำทำเพลงบทกลอนและอื่นๆคนที่ผ่านเข้ารอบออดิชั่นก็มีเพียงหนึ่งเดียวคือนางสารวดีเธอมีบุตรคนแรกก็คือหมอชีวกโกมารภัจจ์ส่วนคนที่สองคือนางสิริมา ชีวิตของหมอน่าสงสารอย่างยิ่งด้วยการเกิดที่เป็นลูกผู้ชายไม่มีผลดีต่ออาชีพโสเภณีหรือหญิงงามเมืองเลย ทำให้นาต้องเลือกวิธีกำจัดทิ้งโดยการเอาไปโยนทิ้งในกองขยะ บ้างก็อธิบายว่าเหตุผลที่นางทิ้งบุตรชายก็คงเพราะเห็นว่ามีประโยชน์น้อยกว่าบุตรหญิงคือพูดง่ายๆว่า ต่อให้เลี้ยงต่อไปก็ไม่สามารถเอามารับแขกได้ บ้างก็บอกว่าเธอคงจะเกรงว่าการมีบุตรจะทำให้เสียชื่อเสียงและรายได้ ในฐานะหญิงงามเมืองของเธอก็จะถดถอยลงไปด้วย หลังจากที่เธอเอาไปทิ้งเด็กชายคนนั้นก็ร้องไห้และยังมีชีวิตอยู่ในกองขยะแต่ด้วยบุญภาวาสนาส่งในเวลานั้นเองเจ้าชายอภัยราชกุมารขอเสด็จผ่านมาพอดีก็เลยให้เราเสนาไปดูท่านก็ทักถามว่าเด็กคนนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ทหารไปดูแล้วก็บอกว่าเจ้าชายว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่ซึ่งภาษานั้นก็คือชีวกแปลว่าผู้มีชีวิตคือยังไม่ตาย ส่วนในท่อนที่สองของชื่อท่านนั้นท่านใช้คำว่ากุมารภัทร แปลว่าผู้รับใช้กุมารทั้งนี้คงจะหมายถึงว่าท่านถูกรับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม จากเจ้าชายอภัยราชกุมารเลย ต้องเป็นผู้รับใช้ราชกุมาร ครั้นเมื่อท่านโตขึ้นก็เริ่มมองหาศิลปวิชาเพื่อเลี้ยงตนวิชาที่ท่านเลือกเรียนคือวิชาการแพทย์ท่านจึงมุ่งหน้าเดินทางไปเรียนวิชาที่เมืองตักศิลาอยู่7 ปีเต็ม ท่านเป็นคนเฉลียวฉลาดหัวไวความจำดีมีสติปัญญาเป็นเลิศจึงสามารถเรียนรู้ศิลปวิทยาการจากผู้เป็นอาจารย์ได้อย่างรวดเร็วครบถ้วน เมื่อครั้งจบการศึกษาอาจารย์ของท่านได้ให้ท่านถือเสียมเดินทางไปหายาโดยออกเดินทางไปในรัศมี1 โยชน์รอบเมืองตักศิลาเพื่อให้หาสิ่งที่ไม่ใช่ยากลับมาให้อาจารย์ ปรากฏว่าท่านไม่สามารถหาอะไรที่ไม่เป็นตัวยาได้เลยจึงกลับมามือเปล่า และนี่เองทำให้อาจารย์ของท่านยอมรับในความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องของท่าน เพราะไม่มีสิ่งใดเลยที่จะไม่สามารถไม่ใช้เป็นยาได้ทุกอย่างล้วนใช้ได้หมด หลังจากนั้นหมอก็เดินทางกลับมาที่บ้านเกิดแต่ในระหว่างทางนั้นได้ผ่านเมืองชื่อเมืองสาเกตเมืองนี้มีภรรยาเศรษฐีท่านหนึ่งเป็นโรคปวดหัวและรักษาที่ไหนก็ไม่หายรักษามาก่อนนะถึง7 ปีโรคก็ไม่มีทางเยียวยาให้ดีขึ้นเลยท่านบอกถ้ารักษาไม่หายไม่ต้องจ่ายตังวัดกันไปเลย เสบียงจากการเดินทางของหมอก็เริ่มร่อยรอลงทุกวันจึงต้องเริ่มหาเลี้ยงชีพด้วยวิชาแพทย์นี้เอง และนี่เองคือเคสแรกของการรักษา แรกเริ่มนั้นก็ไม่มีผู้ใดเชื่อว่าท่านจะสามารถรักษาได้เพราะด้วยหน้าตาที่ยังอ่อนไหวคนจึงไม่เชื่อถือท่าน ว่ากันว่าท่านใช้วิธีให้ภรรยาของท่านเศรษฐีนัดยาด้วยจมูก เอาในเหลวต้มกับยากรอกทางจมูก ทำให้สิ่งที่อุดตันหลุดออกมาการหายปวดหัวหายเป็นปลิดทิ้งเรียกได้ว่าโป้งเดียวจอด ท่านเศรษฐีและบรรดาญาติญาติดีใจจึงตบรางวัลให้ท่านอย่างมากมายคือความกตัญญูต่อพ่อบุญธรรมของท่านคือเจ้าชายอภัย ท่านจึงยกทรัพย์สิน ที่ได้มานั้นให้ท่านเจ้าชายแต่เจ้าชายไม่ได้รับไว้ให้คุณหมอเก็บรางวัลนั้นไว้เป็นของตัวเองหรือให้หมอสร้างบ้านอยู่ในเขตวังของพระองค์ ว่ากันว่ามีอยู่เคสหนึ่งผู้ป่วยมีอาการปวดศีรษะหมอหลายคนได้ทำนายว่าถ้าผ่าตัดคงต้องตายภายใน3 วันหรือ5 วันเคสนี้คุณหมอก็รับเคส และลงมือผ่าตัดเปิดกะโหลกสันนิษฐานว่าสิ่งที่พบอยู่ภายในน่าจะเป็นเนื้องอก2 ชิ้นบ้างบอกมีหนอน2 ตัวอยู่ภายใน หลังจากนั้นคนไข้ก็หายเป็นปกติ ลองจินตนาการว่าเทคโนโลยีการผ่าตัดสมองแบบเปิดกะโหลกใน 2,000 ปีที่แล้ว ทำได้ถึงขนาดนี้แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าได้ใส่ยาชาหรือไม่หรือจะเป็นการผ่ากันแบบสดๆพูดแล้วก็หวาดเสียวจริงๆมีอีกเคสหนึ่งคนไข้เป็นคนไม่ชอบในใสเป็นโรคผอมเหลืองน่าจะดีซ่านนะคนไข้สุดเดือดคนนี้คือพระเจ้าจันทปัชโชตแห่งกรุงอุชเชนีส่วนตัวท่านมีนิสัยดุร้ายได้สั่งให้หมอเข้าไปรักษาแต่มีข้อแม้ว่าปรุงยาอย่างไรก็ได้ห้ามมีกลิ่นในใส่เด็ดขาดคุณหมอรับเคสนี้แล้วก็หวั่นใจเพราะอาจจะโดนทำร้ายได้จากผู้สูงอิทธิพลคนนี้ ทำยังไงดีล่ะท่านจึงคิดกลอุบายในการปรุงยาให้กลิ่นเนยใสเจือจางจนแทบไม่เหลือร่องรอย และแล้วก็ให้คนไข้คนนี้ทานเมื่อทานเสร็จก็ออกอุบายว่าตนเองเป็นหมอต้องออกไปรักษาที่อื่น ขอให้ท่านเตรียมช้างสำหรับการเดินทางไว้ด้วย คือพูดง่ายๆถ้าผู้สูงอิทธิพลคนนี้รู้ว่าเป็นเนยใสท่านจะโดนเล่นงานแน่ๆจึงเตรียมแผนการหนีไว้ก่อน และแล้วความจริงก็ถูกเปิดเผย คนไข้คนนี้ทานยาของท่านเข้าไปอาเจียนออกมาและเขาจำได้ทันทีว่านี่คือมีส่วนผสมของเนยใส แบบนี้ก็เรียกว่างานเข้าสิครับจะรออยู่ทำไม เพ่นทันทีคุณหมอรีบเดินทางออกไปจากเมืองนั้นด้วยช้างที่เตรียมไว้ให้แล้ว คนไข้คนนี้สั่งไล่ล่าท่านว่ากันว่าเดินทางไปได้ไกลมากแต่ไล่ล่าท่านทันนะโดยการใช้ อมนุษย์ตัวนี้เป็นครึ่งคน นะ ด้วยความเป็นหมอเชี่ยวชาญในการปรุงยาอยู่ด้วยท่านเลยวางยาซะเลยไม่ถึงกับตายจะท้องเสียหน่วงเวลาไว้ให้ท่านได้หนีไปต่อ แล้วคนไข้ใจร้ายคนนี้ก็เปลี่ยนใจเห็นในคุณงามความดีของท่าน ที่ช่วยรักษาโรคที่ทนทรมานมานานจนหายได้กลับให้รางวัลอย่างงดงามมาตามหลัง เมื่อท่านเดินทางมาถึงนครราชคฤห์ท่านพ่อของเจ้าชายอภัยคือพระเจ้าพิมพิสารท่านก็ป่วยเป็นโรคริดสีดวงทวาร ว่ากันว่าท่านนั่งจุดใดก็มีเลือดไหลที่จุดนั้น ทำให้เปื้อนเสื้อผ้าจนเป็นที่ข้อครหาว่า ท่านเป็นผู้ชายมีเมนเรียกว่าบูลลี่กันเห็นๆนะเนี่ย สร้างความอับอายให้ท่านอย่างมากคุณหมอก็รักษาริดสีดวงให้ท่านจนหายประชวร ตั้งแต่นั้นมาคุณหมอก็เป็นหมอประจำตัวของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารนั้นท่านเคารพบูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างยิ่งหมอก็ได้มีโอกาสฟังธรรมและทำบุญกับพระพุทธเจ้าด้วย ท่านบริจาคทานหลายอย่าง ปรุงยาถวายพระพุทธเจ้าดูแลอภิบาลด้านการสาธารณสุขหลายอย่างมาก และ ในเหตุการณ์สำคัญที่ทุกคนคงได้ยินคือพระเทวทัตกลิ้งก้อนหินลงมาจากเขาแล้วเศษหิน ทำให้พระบาทห่อพระโลหิตคือห่อเลือดบวมเป็นเหตุการณ์นี้ค่อนข้างรุนแรงคุณหมอก็เป็นคนผ่าตัดเอาพระโลหิตออกให้ถือว่าท่านทำบุญครั้งใหญ่ยิ่งนักสาธุ สาธุ ครั้งหนึ่งท่านเห็นความเป็นอยู่ของพระภิกษุสงฆ์นั้นใช้ผ้าเก่าๆใช้ผ้าจากการพันตัวศพซึ่งบางครั้งก็ไม่ค่อยสะอาดนักและอาจจะเกิดโรคได้ท่านจึงขอพระราชทานอนุญาตจากองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ภิกษุสงฆ์สามารถรับผ้าใหม่ๆไว้ใช้ได้ ท่านยังแนะนำด้วยว่าพระนั้นหลังจากฉันอาหารแล้ว ก็ได้แต่นั่งภาวนาไม่มีการลุกเดินอาจจะทำให้อาหารย่อยไม่ดีลำไส้ไม่มีการเคลื่อนไหวท่านจึงแนะนำว่าควรทำลานจงกรมให้พระได้เดินจงกรม เพราะได้ทำการฝึกสมาธิและช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นด้วย แม้สมเป็นหมอจริงๆท่านฉลาดล้ำมาก ยังไม่เพียงเท่านี้หมอยังขอพระราชทานอนุญาตให้ภิกษุสงฆ์ได้มีห้องซาวน่าในสมัยนั้นน่าจะเรียกว่าเรือนน้ำร้อนมีไว้เพื่อเป็นการขับพิษออกจากร่างกายด้วยนับว่าท่านเป็นผู้บุกเบิกโดยแท้จริง สู่อริยบุคคล หมอชีวกโกมารภัจท่านได้ทำบุญครั้งใหญ่ โดยสร้างวัดในพื้นที่ของท่านพื้นที่ของท่านนั้นมีต้นมะม่วงเยอะวัดของท่าน จึงชื่อว่าชีวกัมพันธ์น่าจะแปลว่าวัดสวนมะม่วงของหมอชีวก ท่านได้บรรลุเป็นพระโสดาบันด้วยความศรัทธา ในพระพุทธเจ้า และปวารณาเป็นหมอประจำตัวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในช่วงนั้นเมื่อเห็นว่าหมอขีกท่านรักษาอยู่ในวัดก็มีคนหลายคนปลอมตัวเข้ามาเพื่อให้หมอรักษา จึงเป็นเหตุ ให้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติข้อห้ามมิให้รับคนเจ็บป่วยบางประเภทมาบวชมิใช่เลือกปฏิบัติแต่ด้วยงานที่ล้นมือหมอเท่านั้นก็รับไม่ไหวแล้ว ไม่เพียงแค่รักษาคนในชมพูทวีปเท่านั้น ด้วยความที่เป็นหมอที่มีชื่อเสียง และมีความรู้เรื่องยาเรียกว่าเป็นมือวางอันดับหนึ่งหรือเภสัชราชาท่านก็ยังได้ถูกเชิญให้ไปรักษากษัตริย์ของประเทศอียิปต์ด้วย ความรู้ความสามารถของหมอชีวกที่กล่าวมาข้างต้นนั้นเห็นได้ถึงตำราแพทย์โบราณที่มีความแม่นยำสูงมาก รวมถึงการผ่าตัดที่มีประสิทธิภาพสูง ด้วย เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งว่าความรู้ด้านการแพทย์ของประเทศอินเดียนั้น ได้สูญหายไปในประมาณปีพ.ศ. 1743 จากการทำศึกสงครามเข้ายึดครองอินเดียทำให้เกิดการฆ่าภิกษุสงฆ์จำนวนมาก ทำลายโบสถ์วิหารและตำราไปหลายเล่ม ศิลปวิทยาการทางด้านการแพทย์ก็พลอยโดนไปด้วย หมอชีวกโกมารภัจท่านได้รับยกย่องในทางเป็นที่รักของปวงชนจากพระพุทธเจ้า ด้วยคุณูปการของท่านบางท่านจึงเรียกท่านว่าพระอาจารย์แพทย์ใหญ่ชีวกโกมารภัจบรมครูแห่งการแพทย์แผนโบราณและแพทย์ประจำพระองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขอบคุณ วัดญาณสังวรมหารามหาในพระบรมราชูปถัมภ์ และ เว็บไซต์กระทรวงสาธารณสุข และ รายการ Mid Universe Salmon Podcast และ Wikipedia และ วารสารการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกโดยคุณสมชัย บวรกิจ ข้อมูลดีมีประโยชน์ ฝากรบกวนกดติดตามด้วยจ้า